ย้อนกลับไปเมื่อ สิบ กว่าปีก่อน PHP เนี่ยถือเป็นราชาแห่งการพัฒนาเว็บเลยก็ว่าได้ เว็บไซต์ที่เราเห็นกันอยู่ทุกวันนี้ไม่ว่าจะเป็น Facebook Wikipedia หรือแม้แต่ WordPress ที่เป็นแพลตฟอร์มยอดนิยม ก็ล้วนแล้วแต่สร้างขึ้นมาด้วย PHP ทั้งนั้น ในยุคนั้นถ้าคุณอยากทำเว็บ PHP คือคำตอบแรก ๆ ที่คนส่วนใหญ่จะนึกถึง ด้วยความง่ายในการเรียนรู้ มีชุมชนที่ใหญ่โต และมีเฟรมเวิร์กมากมายให้เลือกใช้ แต่พอเวลาผ่านไป โลกของการพัฒนาซอฟต์แวร์ก็มีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว มีภาษาใหม่ๆ เกิดขึ้นมามากมาย ไม่ว่าจะเป็น Python JavaScript โดยเฉพาะ Node.js Go หรือ Ruby on Rails ซึ่งแต่ละภาษาก็มีจุดเด่น และประสิทธิภาพที่น่าสนใจ ทำให้เกิดกระแสการพูดถึงว่า PHP กำลังจะตายขึ้นมาอยู่เป็นระยะระยะ ทำไมถึงเป็นแบบนั้นล่ะครับ หนึ่งในเหตุผลหลักๆ ที่คนพูดถึงคือเรื่องของประสิทธิภาพ ในช่วงแรก ๆ PHP อาจจะไม่ได้โดดเด่นเรื่องความเร็วเท่าภาษาอื่น ๆ แต่ต้องบอกว่า PHP เองก็มีการพัฒนาอย่างก้าวกระโดด จาก PHP ห้า สู่ PHP เจ็ด และล่าสุด PHP แปด ที่มีการปรับปรุงเรื่องประสิทธิภาพไปเยอะมาก ทำให้มันเร็วขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ สามารถจัดการโหลดงานได้ดีกว่าเดิมหลายเท่าตัว อีกประเด็นที่มักจะถูกหยิบยกมาพูดถึงคือเรื่องของความทันสมัยและฟีเจอร์ใหม่ๆ บางคนมองว่า PHP พัฒนาช้ากว่าภาษาอื่น หรือมีข้อจำกัดบางอย่าง แต่ในความเป็นจริง PHP ไม่ได้หยุดนิ่งนะครับ มีการเพิ่มฟีเจอร์ใหม่ๆเข้ามาอย่างต่อเนื่อง รองรับการเขียนโค้ดแบบ Object Oriented Programming หรือ โอ โอ พี ได้อย่างสมบูรณ์แบบ มี Composer เป็น Dependency Manager ที่เข้ามาช่วยจัดการ Library ได้อย่างมีประสิทธิภาพ และมี Frameworks อย่าง Laravel หรือ Symfony ที่ช่วยให้การพัฒนาแอปพลิเคชันซับซ้อนเป็นไปได้อย่างรวดเร็ว และมีโครงสร้างที่ดี แล้วทำไมถึงยังมีคนบอกว่ามันจะตายอีกล่ะ ผมคิดว่าส่วนหนึ่งอาจจะมาจากภาพจำเก่าๆของ PHP ในยุคแรก ๆ ที่อาจจะไม่ได้มีโครงสร้างที่ดีเท่าไหร่ การเขียนโค้ดอาจจะดูยุ่งเหยิงไปบ้างสำหรับโปรเจกต์ขนาดใหญ่ แต่ PHP ในปัจจุบันนี้ไม่เหมือนเดิมแล้วครับ ด้วยเฟรมเวิร์กที่พัฒนาขึ้นมาทำให้การเขียนโค้ดเป็นระเบียบ มีมาตรฐานและง่ายต่อการ maintain มากขึ้น นอกจากนี้ การที่ PHP ยังคงเป็นแกนหลักของ ซี เอ็ม เอส ยอดนิยมอย่าง WordPress ซึ่งขับเคลื่อนเว็บไซต์กว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ของโลกอินเทอร์เน็ต ก็เป็นข้อพิสูจน์ที่ชัดเจนว่า PHP ยังคงมีบทบาทสำคัญมาก ๆ และจะยังไม่หายไปไหนในเร็ว ๆ นี้แน่นอน ตราบใดที่ WordPress ยังคงอยู่ PHP ก็ยังคงอยู่ ดังนั้น ถ้าถามผมว่า PHP กำลังจะตายจริงหรอ ผมคงต้องบอกว่าไม่เลยครับ PHP ยังคงแข็งแกร่ง และมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง อาจจะไม่ได้เป็นกระแสหวือหวาเหมือนเมื่อก่อน แต่ PHP ก็ยังเป็นภาษาที่มีความสำคัญ มีงานรองรับ และเป็นตัวเลือกที่ดีสำหรับการพัฒนาเว็บแอปพลิเคชัน ทั้งขนาดเล็กและขนาดใหญ่
สิ่งที่เราได้เรียนรู้จากเรื่องนี้คือ โลกของการพัฒนาซอฟต์แวร์นั้นเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา การเรียนรู้และปรับตัวคือสิ่งสำคัญ การที่ภาษาใดภาษาหนึ่งถูกพูดถึงว่ากำลังจะตาย อาจจะเป็นแค่กระแสชั่วคราว หรือเป็นมุมมองของคนบางกลุ่มเท่านั้น แต่ในความเป็นจริง ภาษาโปรแกรมมิ่งที่ดี จะมีการพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ เพื่อที่จะสามารถตอบโจทย์ความต้องการของโลกยุคใหม่ได้